สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ มื้อนี้เฮาก็มา ฮอดวัดแล้วหลังจากที่เฮาหลงไปไสบูบางหันนะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ หน้าโบสถ์เด้อ เนี่ยเฒ่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเฒ่าเราเข้าไปไหว้พระแล้วตอนนี้หาเก็บภาพรอบๆบริเวณ รอบๆกัน เดี๋ยวไปดูกันเด้อว่ามีหยังแหน่เด้อ สาธุสาธุเอาเด้อ FC ทุกท่านเด้อ เอาบุญมาฝากเอาบุญมาฝากเด้อ สวยงามครับ FC ทุกท่านเด้อ เป็นอะไรที่วิจิตรการตาสวยงามครับสวยงาม นี่ท้าววิรูปักษ์เด้อ เออหันขา อันนี้ท้าวเวสสุวรรณครับ FC ทุกท่านเด้อ เห็นปะ เรามาสองทิศแล้วขาดอีกสองทิศเด้อ นี่ อันนี้ทิศที่สาม ท้าวทัตตะ รัฐะบ่เห็นบ่อ่านถูกบ่ โอเคเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ทิศที่สามแล้วไปดูทิศที่สี่กัน โอ้ยอากาศร้อนมากวันนี้ ร้อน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  ถือว่าอากาศร้อนอยู่ เครื่องค่อยจะดับหรือเปล่าเนี่ย นี่อันนี้ทิศที่สี่ ท้าว วิรุณหกบ่แม่นบ่ วิโอ้ยอ่านยากเถอะ ไปอ่านถูกบ่เนี่ย อ่านบ่ถูกก็ขออภัยเด้อ สาธุสาธุสวยงามสวยงามครับ FC ทุกท่านเด้อ โอ้วันนี้อากาศร้อนมาก FC ทุกท่านเด้ออบอ้าว ร้อนหลายมื้อนี้อากาศน่าจะอยู่ประมาณ38 39องศาประมาณนี้ พาไปเลาะเบิ่งแล้วต้องหาหม่องหลบแดดเพราะว่าช่วงนี้ช่วงบ่ายแดดกำลังออก แดดรู้สึกว่าแดดสิแห้งอยู่ บ่พุ่นน่ะ หาหม่องเย็นตาหาหม่องห่มไม้หลบแดดกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อไปแล้ว ฮ้อนแดด ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปไทอุดรเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย